ละครสั้นเรื่อง ซื้อของไม่ตรงปก มาแล้ว ไปชมกันเลย เอ้ย เมื่อไหร่มิโอะจะมาสักทีเนี่ย เออมาแล้วมาแล้ว <coughs> นี่มิโอะ ว่าไงเหรอจ๊ะ เธอได้เอามือถือมาไหมอ่ะ ไม่ได้เอามาน่ะ งั้นเธอรีบเอาไปแล้วเธอรีบเอามาเลยนะ ได้สิ รอฉันอยู่ตรงนี้นะ มิโอะงง เออ สวัสดีจ้ะหนู สวัสดีค่ะ <coughs> นี่โทรศัพท์ของยูต้า ของฉัน เอาไปหายูต้า เอ๊ะทำไมโทรศัพท์มันดังตืดตืด ลองดูดีกว่า เจอแล้ว อะไรอ่ะ ของราคาถูก ของราคาถูกมันมาจากไหนน่ะ อ๋อ แถวๆบ้านเรานี่เอง อู้มีที่นั่งสำหรับการเล่นคอมด้วย สองอัน แต่เป็น100 บาท ทั้งสองอันเลย100 บาท เดี๋ยวไปขอแม่ซื้อดีกว่า เดี๋ยวต้องนี่ต้องไปถามแต่ตอนนี้ต้องไปบอกยูต้าแล้ว ไปดีกว่า ยูต้าเรามาแล้ว ไหนโทรศัพท์อ่ะ นี่ไงโทรศัพท์ นี่ไงโทรศัพท์ นี่อะไรอ่ะ โอ้ เห็นไหม เห็นอะไรไหม เห็นสิ มีแบบพวกโต๊ะ มีแบบพวกแบบทีวีอะไรเนี่ย โอ้ มันดีมากๆเลย งั้นเราไปหาคุณแม่ดีกว่าป่ะ ได้ เออพอดีว่าหนูมาหาแม่ละค่ะ แม่หนูชื่ออะไรเหรอ แม่หนูชื่อมิกาค่ะ อ๋อ คุณมิกะนี่เอง คุณมิกะ ตอนนี้อยู่ชั้นบนสุดน่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยว คะ แม่หนูผมสีอะไร สีแดงค่ะ อ๋อ พอดีว่ามีคนชื่อมิกะ มีทั้งหมดสองคน มิกะผมสีน้ำตาลกับมิกะสี ผมสีแดง ไปยูต้ารีบขึ้นไปดีกว่า ได้เลย หนูเป็นใครอะลูก หนูมาหาแม่หนูค่ะ อ๋อ แม่หนูชื่ออะไรเหรอ ชื่อมิกะค่ะ ผมสีแดงๆ อ๋อ ตอนนั้น อ๋อ ตอนนี้กำลังอยู่ห้องนั้นน่ะ ห้องข้างๆกับห้องคุณลุงอะ โอเคค่ะ ไปกันเถอะ <coughs> ห้องไหนนะ ห้องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ห้องนี้อ่ะ อ๋อ คุณแม่อยู่นี่เอง แม่ฉันผมนี่ไงคุณแม่ไปเราไปดูคุณแม่กันดีกว่า สวัสดีจ้าลูก เอ้า หนูมาได้ยังไงอ่ะ มิโอะ แม่กำลังคุยงานอยู่เลย รอสักครู่นะคะคุณ รอสักครู่นะคะคุณสมหญิง ได้ค่ะ ได้ค่ะเลย หนูมีเรื่องจะบอก หนูมีเรื่องจะคุยด้วยค่ะ มีอะไรหรือจ๊ะ ต้าเธอรอตรงนี้ก่อนนะ คือว่าหนูบอกว่า คือหนูเจอใน Facebook อะค่ะ เขาบอกว่าเขาขายโต๊ะทำงาน เขาขายโต๊ะทำงานนะคะ ราคาประมาณ100 บาทค่ะ หนูอยากซื้อให้แม่ซื้อให้หนูกับยูต้าได้ไหมคะ อ๋อได้เลยจ้ะลูก แต่แม่มีข้อแม้อย่างหนึ่งนะ หนูต้องเป็นเด็กดีนะจ๊ะ ได้ค่ะคุณแม่ โอเคจ้ะ เดี๋ยวแม่โอนเข้าไปนะ ค่ะ หนูไปก่อนนะคะ จ้ะ <coughs> กีตาร์มานี่สิ ได้เลย ตอนนี้คุณแม่โอนตังให้พวกเราเรียบร้อยแล้ว เอ้ยคุณแม่โอนตังให้ฉันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสักพัก เดี๋ยวเราจะไปซื้อของตอนนี้เลยดีกว่านะ ได้เลย เดี๋ยวฉันทำนี่ก่อน <coughs> โอเค สั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เราก็ต้องรอในนี้แหละปาเรามานั่งเล่นกันเถอะ ได้เลย โอ้ my gosh มีคนมาสั่งซื้อละ <laughs> อันเนี้ยมันเป็นแค่โมเดลจ้ะ งั้นจัดส่งของหรืองั้นฉันจัดส่งของดีกว่า จัดส่งของก่อน ฉันได้ตังค์แล้ว ดีจัง โอ้ นาย นี่ <coughs> โอ้ยช่วงนี้ฉันไม่ค่อย นาย นี่ไทก้า มีอะไรเหรอ เธอช่วยไปส่งได้ไหมอ่ะ ส่งที่บ้านหลังที่สงสารอ่ะ อ๋อ เค แต่ตอนนี้ฉันกำลังจัดส่งของอยู่ รอสักครู่ นายก็รอสักครู่นะ ได้ไทก้าอันนี้ของ โอเค ขี่มอไซค์ไป หมู่บ้านอยู่ใกล้ๆนี่เอง ไทก้า มีอะไรเหรอ เราว่าเราเริ่มจะรอไม่ไหวละ เราขอไปเล่นคอมได้ไหมอ่ะ ได้แล้วก็ขอเล่นด้วย เรามาเล่นเกมอะไรเด่นดี เล่น Roblox กันเถอะ ได้เลย โอ้ยนี่มันโต๊ะฉันเนี่ย เอ๊ะ ฉันไม่มีคอมพิวเตอร์น่ะ อ๋อ เธอมีมือถืออยู่ไม่ใช่เหรอ เออจริงด้วย ฉันเล่นมือถือ อยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ มีของมาส่งครับ เออ น่าจะไม่อยู่นะ ผมกลับมาแล้วครับ โอเค ดีมากเลย <coughs> ด้วยได้งานนี้ ตอนนี้เขาโอนมาให้ฉันเรียบร้อยละ ดีเยี่ยมมาก เฮ้ย น่าจะรวยละ <laughs> เย้ ฉันรวยแล้ว ของพวกนี้ก็ต้องรอก่อน เฮ้ย มันเป็นโมเดลเฉยๆน่ะ โดนหลอกชนะ <laughs> เป็นเล่นคอมดีกว่า เฮ้ย ยูต้า มันมีของมาส่งแล้ว พาไปดูกันดีกว่า ได้เลย เออ นี่ไงของ งั้นเราเอาของมาเลยดีกว่าไหม ได้สิ ไปเราไปเปิดกัน ไหน ฉันขอลองดูหน่อยสิ ไหนฉันขอลองดูหน่อยสิ ว้าย โอ้ ทำไมพวกเราได้แบบนี้ มันเป็นของเล่นชัดๆเลยอะ เราต้องไปแจ้งความแล้วอะ อยากจะร้องไห้ หมดไปตั้ง100 บาทอะ เออ ใช่ เราต้องรีบไปแจ้งตำรวจแล้ว หมดไปตั้ง100 กว่าบาทแม่ดุแน่เลย ใช่ใช่แม่ดุมาก อ้าวมีอะไรคะ คุณตำรวจคะพอดีว่าหนูโดนโกงนะคะ โดนโกงจริงเหรอ ใช่ค่ะ หนูเสียไปตั้ง200กว่าบาทค่ะ หนูโดนแม่ดุแน่เลยแล้วหนูรู้ไหมคะว่า เป็นเพจร้านไหนเป็นร้านใน Facebook ค่ะหนูให้ดูค่ะ ไหน รอสักครู่นะคะ อ๋อนี่ไง ต้องรีบจัดการละ ค่ะ งั้นหนูไปรอในบ้านนะลูกได้ค่ะ <laughs> ฉันรวยละ ฉันอะ น่าจะเป็นธุรกิจพันล้านแน่เลยอะ <laughs> แน่แน่ไทก้าขอบคุณมากเลยนะอ้าว ครับเจ๊ อ้าว เฮ้ยเจ๊ ทำไมเจ๊ คุณตำรวจครับ คุณตำรวจครับคุณยิงแฟนผมทำไมครับ คุณคะคุณไม่รู้อะไรเหรอคะว่าคุณผู้หญิงคนนี้นะคะเขาไปโกงนะคะโกงร้าน ไม่ได้โกงร้านสิไปโกงลูกค้าคนหนึ่งนะคะเป็นเด็กนะคะ2 คนค่ะ อ๋อ นึกว่าขายของเล่นเนี่ยโอ้โหที่แท้ขายนี่เอง ตอนนี้นะคะ ฉันต้องดำเนินคดีของผู้หญิงคนนี้ค่ะ คุณเป็นสามีใช่ไหมคะ ใช่ครับอ๋อค่ะ ทำไมคุณทำกับแฟนผมอย่างนี้ได้เนี่ย ต้องเอาไป ดีกว่า เฮ้ยจะเอาศพคุณผู้หญิงคนนั้นไปไหน เอาไปดีกว่า ผมต้องเอาไปทำพิธี เฮ้ยอยู่นี่ โอ้ไม่น่าเลย ทำไมคุณถึงเป็นอย่างนี้แน่เนี่ยผมนึกว่าคุณจะส่งของเล่นให้กับเด็กๆนะเนี่ย ฟังที่ไหนดีขอโทษนะครับ สวัสดีค่ะ พอดีว่าจะฝังศพไว้หน่อยนะครับ อ๋อ ฝังไว้ได้ด้านหลังได้เลยค่ะโอเคครับ ไปสู่สุคตินะ เดี๋ยวนะมันดังตึ้งตึ้งในโทรศัพท์ฉันเยอะมากเลยน่ะ เดี๋ยวฉันลองดูก่อน ฮะ โอ้ my god มีอะไรเหรอ เจ้าของร้านเพจอะถูกตำรวจที่เราไปคุยอะเขาโดนยิงตายแล้วอะ โอ้ my god แต่อย่างน้อยก็ดีนะที่แบบมาโกงกันอะฉันรู้สึกไม่ชอบเลยกับคนประเภทเนี้ย ใช่ใช่ใช่ ทำไมต้องมาเจอกับคนพวกนี้ด้วยเนี่ยฉันไม่เข้าใจเลย แต่ว่าวันนี้คงจะเป็นวันที่สดใสนะ อ้าวไปแล้วไปเราไปเล่นกันเถอะ ได้เลย เอาเถอะ อู้สวัสดีจ้า นี่ตามฉันมาเลย เย่เย่ ทำไมฉันได้ขับอันเตี้ยสุดเลยก็เธอเป็นน้องฉันนี่นา จริงด้วย <laughs> ละครสั้นเรื่องของไม่ตรงปกได้จบลงแล้วครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกับช่องผมนะครับ บ๊ายบายครับ